ที่เราต้องทำที่พักอาศัยโซนนี้ก็เพราะว่าในส่วนของทางทิศตะวันตกเฉียงใต้จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ต้องพัดผ่านในส่วนของบ่อน้ำโมเดลของเราก่อนนะครับ แล้วก็ พัดลมร้อนนะครับ ผ่านบ่อน้ำของโมเดลนะก่อนที่จะมาถึงตัวโคกนะครับ ตัวนี้ก็จะ ช่วยในเรื่องของการ ลดลมร้อนได้งานของเราเนี่ยถ้าจะขุดตกแต่งเนี่ยมันจะยากหน่อยนะครับ อาจจะตกแต่งได้ไม่สวยดีที่สุดนะครับ เพราะว่าดินตรงนี้มันจะเป็นดินก้อนๆนะครับ มันจะต่างจาก ดินทรายอีสานนะครับ เราก็จะตกแต่งตามที่เราทำได้นะครับ แต่ข้อดีก็คือมันจะไม่พังนะครับ ฝนตกมายังไงก็จะอยู่อย่างนั้นเลย อันนี้คือข้อดีในส่วนของ ดินหินประมาณนี้นะครับ สภาพ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆชาวเกษตรกรแล้วก็โคกหนองนาโมเดลทุกๆท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยปรีชาเจริญทรัพย์ เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมารีวิวงานขุด โคกหนองนาโมเดล หรือเรียกว่าโคกกับหนองบ้านสวนก็ได้นะครับ ตรงนี้จะ ไม่มีนาข้าวนะครับ จะเป็นพื้นที่หนองน้ำแล้วก็พื้นที่โคก ที่พักอาศัยคลองไส้ไก่หลุมขนมครกนะครับ แล้วก็พื้นที่ปลูกทุเรียนนะครับ ก็จะพามาชมนะครับเพื่อจะ เป็นแนวทางในการขุดออกแบบพื้นที่ของพี่ๆได้นะครับ โคกหนองนาตรงนี้นะครับ อยู่ที่ ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัด ราชบุรีนะครับ กับเนื้อที่6ไร่2งานนะครับ แต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่ที่ร่องสวนเก่าที่ขุด เพื่อจะทำเกษตรเกี่ยวกับ ร่องมะพร้าวนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ปลูกอ้อย นะครับ ก็จะ ทำประโยชน์ได้ไม่สูงสุดนะครับ ก็เลยเจ้าของที่เนี่ยมีโปรเจกต์ในเรื่องของการมาทำเป็นบ้านสวนแปลงเกษตรโคกหนองนาโมเดลนั่นเองนะครับ ก็จะโฟกัสในเรื่องของการทำโคกกับหนองน้ำนะครับ รายการขุดตรงนี้นะครับ ก็จะมีบ่อน้ำโมเดลตรงนี้นะครับ พื้นที่ประมาณอยู่ที่2งานกว่าๆนะครับ แล้วก็มีบ่อน้ำ infinity ในส่วนของพื้นที่ข้างหลัง คลองไส้ไก่รอบพื้นที่นะครับ คันล้อมที่พื้นที่โคกพักอาศัย แล้วก็ ตรงนี้จะมีการ ปั้นยกโคกนะครับ ยกระดับขึ้นมาเพื่อจะเป็นพื้นที่ ปลูกทุเรียนด้วยนะครับ
บ่อน้ำโมเดลรูป
ทรงฟรีฟอร์มนะครับ มีขนาดที่ใหญ่ขนาด2งานความลึก7เมตรนะครับ ขุด3ชั้นนะครับ แต่ละชั้นก็จมน้ำไปแล้วนะครับ ก็ยังเหลืออีกชั้นดินเก่าแล้วก็ชั้นบนนะครับที่ยังอยู่ นะครับ น้ำก็จะเต็มประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะไหลออกจากท่อตรงนี้นะครับ น้ำก็จะเป็นทางตรงนี้จะเป็นทางน้ำเข้านะครับ น้ำตรงนี้นะครับที่ไหลเนี่ยนะครับเกิดจากแม่น้ำกลองนะครับ ระบบ ชลประทานที่ดีของ อำเภอบ้านโป่งนะครับ ก็จะมีทางน้ำไหลมานะเดี๋ยวผมพามาชมนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบน้ำนะครับ นี่ เป็นน้ำชลประทานนะครับ นี่นะครับ ส่งน้ำลำเลียงน้ำมานะครับ เราใช้วิธีการต่อท่อ PVC นะครับ เข้ามาในพื้นที่นะครับ โดยการผ่านคลองไส้ไก่ แล้วก็ผ่านท่อ PVC ลงบ่อ เมื่อเต็มบ่อนี้ก็จะผ่านท่อ PVC จุดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของ พื้นที่พักอาศัยก็อยู่โซนนี้นะครับ นี่นะครับโซนที่พักอาศัยก็อยู่โซนนี้นะครับ ที่เราต้องทำที่พักอาศัยโซนนี้ก็เพราะว่าในส่วนของทางทิศตะวันตกเฉียงใต้จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ต้องพัดผ่านในส่วนของบ่อน้ำโมเดลของเราก่อนนะครับ แล้วก็ พัดลมร้อนนะครับ ผ่านบ่อน้ำของโมเดลนะก่อนที่จะมาถึงตัวโคกนะครับ ตัวนี้ก็จะ ช่วยในเรื่องของการ ลดลมร้อนได้นะครับ ก็คือเป็นการออกแบบเบื้องต้นนะครับ ชั้นดินตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมชั้นดินนะครับ ก็จะเป็นชั้นดินหินนะครับ หินขาวๆแบบนี้ นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นชั้นดินหินนะครับ หินก้อนๆนะครับ ถามว่าดีไหมดีนะครับ ตัวนี้จะ ไม่พังทลายง่ายนะครับ แล้วก็สำคัญก็คือมันจะขุดยากหน่อยเวลาเราขุดนะครับรถขุดจะเจาะยากจนกว่ามันละเอียดนะครับ งานของเราเนี่ยถ้าจะขุดตกแต่งเนี่ยมันจะยากหน่อยนะครับ อาจจะตกแต่งได้ไม่สวยดีที่สุดนะครับ เพราะว่าดินตรงนี้มันจะเป็นดินก้อนๆนะครับ มันจะต่างจาก ดินทรายอีสานนะครับ เราก็จะตกแต่งตามที่เราทำได้นะครับ แต่ข้อดีก็คือมันจะไม่พังนะครับ ฝนตกมายังไงก็จะอยู่อย่างนั้นเลย อันนี้คือข้อดีในส่วนของ ดินหินประมาณนี้นะครับ สภาพพื้นที่แต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองศึกษาข้อมูลดูนะครับ แต่ดินตัวนี้คือข้อดีคือน้ำจะใสนะครับ นี่น้ำจะใสแบบนี้เลยนะ มองเห็นถึงก้นบ่อเลยนะครับ เป็นชั้นเป็นชั้นลงไป นะครับ สามารถที่จะเลี้ยงปลาได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่น้ำไม่เค็มไม่กร่อยด้วย แล้วก็สามารถที่จะเก็บน้ำไว้ใช้ได้ด้วยนะครับ อันนี้คือข้อดีของ ดินแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของ พื้นที่โคกทุเรียนนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นพื้นที่โคกทุเรียนนะครับ มีขนาดความกว้างก็คือประมาณ3เมตร50คูณ3เมตร50บางโคกก็จะเป็น4เมตรนะครับ นี่นะครับ เราขุดปั้น นะครับ เป็นระเบียบเป็นจุดเป็นจุดไว้นะครับ เจ้าของที่มีโปรเจกต์ในเรื่องของการปลูกต้นทุเรียนนะครับ1โคกเนี่ยก็สามารถที่จะปลูกได้2ต้นนะครับ นี่นะครับ โคกทุเรียนนะครับ เราก็ขุด แยกหน้าดินหรือว่าขุดรักษาหน้าดินในส่วนของหน้าดินเดิมนะครับ เอาไว้ให้เจ้าของที่นะครับ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยต้องใช้ในส่วนของหน้าดินนะครับ แต่การปลูกตรงนี้นะครับ เราก็ต้อง นำดินข้างนอกหรือว่าดินที่ดีกว่านี้มาปูก่อนที่จะทำการปลูกนะครับ แต่ตัวนี้เราปูนไว้นะครับ เพื่อจะไม่ให้ทุเรียนเนี่ยน้ำท่วมนะครับ เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางได้นะครับ ดินโซนนี้จะเป็นดินเลนๆหน่อย เพราะว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่ต่ำที่สุดนะครับ ดินอาจจะดูแบบไม่กระชับกันเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่เจอฝนนะครับ อาจจะมีรอยร้าวหน่อยนะครับ แต่ตรงนี้คือหน้าดิน 100% เลยนะครับ ที่เราแยกไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเจอฝนนะครับ หรือว่าเรามาปุ๋ยมาลงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันจะสมานกันเองนะครับ ก็ สามารถที่จะเก็บ เป็นแนวทางในการออกแบบนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจในเรื่องของการปลูกทุเรียนนะครับ ยก ระดับดินขึ้นมาปลูกทุเรียนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ บ่อน้ำรูปทรง freeform นะครับ freeform ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำรูปทรงเลข infinity หรือว่าเลข8นั่นเองนะครับ เป็นพื้นที่บ่อลูกที่2นะครับ ความกว้างตรงนี้ก็อยู่ที่ 15 เมตรนะครับ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ 30 เมตรนะครับ ถือว่าเป็นบ่อที่ใหญ่เลยนะครับ ดินที่เราขุดตรงนี้นะครับ เราก็ขึ้นมาเสริมทำโคกนะครับ แบบงานของเรานะครับ ที่แรกมันจะ มีคลองรอบพื้นที่นะครับ แต่ทีนี้เราใช้วิธีการขุด ดินทำโคกนะครับ ต้องการที่จะยกระดับโคกให้สูงขึ้น ก็เลยตกลงกับลูกค้าว่า เราไม่ขุดคลองจะดีกว่า เราขุดดินขึ้นไปทำโคกเลย จะได้มีพื้นที่โคกปลูกสร้างนะครับ เกี่ยวกับโรงเรือนหรือว่าปลูกต้นไม้ให้เยอะขึ้นนะครับ โดยการตัดคลองออกประมาณสัก 30 เมตรถึง 40 เมตรนะครับ ตรงนี้ ก็เลยทำเป็นโคกไปเลยนะครับ แล้วก็ขยายบ่อตรงนี้ให้ใหญ่ขึ้นประมาณสัก 4 เมตรอีกนะครับ แล้วก็เพิ่มความลึกลงไปอีก ก็จะได้ดินทำโคกเยอะขึ้นในส่วนของ พื้นที่รอบบ่อนะครับ ก็ที่เราต้องเปลี่ยนแบบตรงนี้นะครับ เพื่อ ความลงตัวในส่วนของ พื้นที่นะครับ บางพื้นที่ขุดไปแล้วได้ดินน้อย เกิดจากการขุดได้ลึกไม่มาก หรือว่าบางพื้นที่ขุดไปแล้วนะครับ ดินเกิดการพังทลายนะครับ ควรที่จะขุด slope ไม่เอียงอย่างนี้นะครับ ให้มากที่สุด ตัวนี้เราก็จะยืดหยุ่นในส่วนของงานขุดนะครับ แบบบางแบบเราก็ต้องไม่ต้องแบบยึดติดมากเกินไปนะครับ เราต้องยืดหยุ่นตามสภาพพื้นที่และชั้นดินด้วยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโคกหนองนาโมเดลอยู่ที่ อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ อยู่ที่ตำบล เขาขลุงนะครับ พื้นที่6ไร่2งานนะครับ ก็สามารถที่จะ เก็บเป็นแนวทางในการขุด ออกแบบพื้นที่ได้นะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้เราเก็บงานเรียบร้อยนะครับ เราขุดรักษาหน้าดินนะ ตรงนี้นะครับ นี่ มีชานที่2เมตร แล้วก็มี slope เอียงๆนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ30องศานะครับ ก็สามารถที่จะ ขึ้นลงสะดวกนะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ พี่ๆท่านไหนที่สนใจงานขุดก็สามารถที่จะ inbox มาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับผมได้นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ